ทุกคนวันนี้จะมารีวิวเจ้านี่ครับ ขาตั้งกล้องของทาง Feiytech นะครับผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเลือกเอามาใช้นะครับ คุณผู้ชมต้องรู้ก่อนนะว่าคุณผู้ชมใช้กล้องอะไรมากกว่า อย่างผมเนี่ยผมใช้ตัวกล้อง Action Cam นะครับก็คือตัว Insta 360 แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำรีวิวนะ เดี๋ยวว่างๆค่อยไปทำรีวิวนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Osmo Pocket 3 นะครับที่ใช้เยอะนะครับ ฉะนั้นผมจึงเลือกขาตั้งกล้องที่เป็นแบบนี้นะ ผมจะไม่เลือกขาตั้งกล้องที่มันเป็นหัวบอลนะครับ เพราะว่าการปรับอะไรมันหลายทิศทางมันสี่ทิศทางอะแต่เนี้ยมันแค่ 2 ทิศทางนะครับ คือปรับก้มปรับเงยงบก้มเงยแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ตัวของ Feiytech นะครับ ราคาเขาที่อยู่ที่ประมาณ 700-800 นะครับ แล้วแต่โปรแล้วแต่ร้านด้วย คุณผู้ชมสามารถไปเลือกเอาได้นะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือจะมีตัวนี้ไอตัวสลักของเขาเนี่ยเขาจะให้มา 2 อันนะครับ ก็เอาไว้เนี่ยเอาไว้ล็อกคือผมมองแล้วผมชอบตัวนี้ที่เลือกมาเอาง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเนี่ยมันไม่ต้องหมุนอะนะฮะมันไม่ต้องหมุนเหมือนตัวไหนวะ เดี๋ยวผมให้ดู มันไม่ต้องหมุนเหมือน ไอ้แบบเนี้ยผมเลยมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวของทาง Feiytech อ่ะมันง่ายแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เขาน่าจะแถมตัวแง่งข้างบนมาอีกตัวหนึ่งนะ แต่ผมหาไม่เจอนะครับ ก็เลยเอามาแค่นี้ น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่แค่ 105 กรัมนะครับ ถือว่าเบามาก เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่พกกระเป๋าแบบเพาอะเล็กๆอะนะฮะไม่ได้พกเป้อะไรใหญ่ๆแล้วนะ ฉะนั้นตัวนี้คือคุณสามารถใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้หรือจะใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับ คือมันง่ายต่อการพกพานะครับ ผมเลยเลือกของทาง Feiytech ตัวนี้เวลางับเข้าไปนะครับเขาจะมีแม่เหล็กดูดนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้ขามันระเกะระกะ หรือแบบมันเผลอเผยอออกมานะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ทีนี้การยืดของเขาเนี่ยประมาณขนาดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ 40 เซนนะครับ 10 20 30 40 สิ่งที่ผมชอบคือน้ำหนักเบาอย่างที่บอกนะครับ แล้วเวลาต่อเนี่ยเวลาต่อมันจะเบามันจะเหมาะมาก เดี๋ยวผมต่อให้ดูกับไอตัว Insta 360 นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ที่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่า 1 ด้วยผมออกไปทำคลิปข้างนอกหรือว่าทำ vlog นะครับข้างนอกมากก็เลยต้องการขาตั้งกล้องที่มันเบา และสามารถพกพาง่ายนะครับ แล้วเอามาใช้กับตัว Insta 360 กับตัว DJI Pocket 3 เป็นหลักนะครับเนี่ยอ่ะสมมติผมต่อกับตัวฐานของ Insta นะ แล้วเวลาต่อเข้าไปมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยเวลายืด ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ คือมันยืดได้เยอะนะครับ แล้วมันจะทำให้มุมมองมันกว้างขึ้น อันนี้คือข้อดีของไม้เขาเรียกอะไรนะ ไม้เซลฟี่ไม้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเวลาตั้งพื้นเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างมั่นคงนะ คือมันกว้างนะครับ ผมมองไอ้ตัวนี้ที่มันกว้างๆนะเนี่ยฐานมันประมาณขนาดนี้เนี่ยนะฮะ มันจะตั้งได้ประมาณขนาดนี้ค่อนข้างมั่นคงกับตัวของกล้องของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล้องใหญ่เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะ แนะนำเป็นกล้อง Action Cam หรือว่า Pocket 3 ประมาณนี้นะ ไอ้ Pocket อะถ้าเกิดว่าเป็นตัว Compact กล้อง Compact ของทาง Sony อย่างเช่นZV-1 ที่ผมเพิ่งขายไปนะครับ หรือจะเป็น G7X อะไรพวกนั้นน่ะ ก็โอเคนะ ใช้ได้ การเก็บก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เนี่ยดึงมันก็ฝืดๆกำลังดีนะ ผมชอบนะ มันไม่ได้แบบโหแน่นจ๋าหรือว่าแบบลื่นซะแบบว่ามันไม่มีความเป็นแบบความแน่นความอะไรเลยอะ ประมาณขนาดนี้ และนี่แหละฮะคือขาตั้งกล้องของทาง Phytech ที่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณมีกล้อง Compact กล้อง Action Cam หรือว่ากล้อง DJI Osmo พวกนี้นะครับ ขาตัวนี้มันจะทำให้คุณใช้งานกล้องหรือถ่าย vlog ของคุณได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับของทาง Phytech ตัวนี้นะ Phytech มีหลาย ๆ ตัวที่ผมชื่นชอบ นวัตกรรมหรือผลิตภัณฑ์ของเขานะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวเรื่อย ๆ นะฮะสำหรับใครที่มองหา อุปกรณ์เสริมในการทำ vlog ในการทำคอนเทนต์ในแต่ละวันของคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ไปเลยนะฮะบ๊ายบาย